สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเอามั้ยอัปเดตนะครับผมซึ่งในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราจะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงนะครับไม่ว่าจะเป็น gadget ไอ ที นะครับผมหรือว่าข่าวเด่นๆต่างๆเนี่ยนะเราจะเอามาย่อยให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับผมวันนี้ครับผมมีอยู่สามข่าวด้วยกันอ่ะมาที่ข่าวแรกกันดีกว่านะครับผม Micro แอล อี ดี เนี่ยกำลังเป็นกระแสที่มาแรงในระยะปีสองปีนี้นะครับความจริงเขาก็มีการผลิตคิดค้นมาสักพักแล้วนะครับผมสำหรับจอแบบ Micro แอล อี ดี ก็คือเป็นเหมือน แอล อี ดี นี่แหละนะครับที่ใช้ใน signage ใช้ในวงการ ป้ายโปสเตอร์ใหญ่ๆป้ายตามทางด่วนที่เราเห็นนะครับแต่ว่าเนื่องจากตัว หลอดเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ ระยะหลังเนี่ยเขาเลยทำให้หลอดมีขนาดเล็กลงเล็กลงมากๆระดับไมโครแบบเล็กมากๆเพื่อที่จะใช้แบบ home use ได้คือใช้ในบ้านคุณได้นะครับผม แต่ครับยังมีปัญหาอยู่ว่าถึงแม้มันจะเล็กมากๆก็ตามแต่ว่าขนาดจอเนี่ยนะมันก็ยังใหญ่อยู่ดียังโหยังไม่เท่าทีวีที่ดูในบ้านแบบห้าสิบนิ้วได้นะครับห้าสิบกว่านิ้วได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะหลังเนี่ยเขาก็เลยมีการผลิตจอที่สำหรับ Home Use นะฮะไม่ว่าจะเป็น Samsung The Wall Luxury นะครับผมและล่าสุดนะครับผมแหมเรียกว่าสั่นสะเทือนวงการเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวผมให้ไปดูภาพนี้กันนะครับผม คือเป็นจอนี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นจอของ Samsung นะครับเป็น Micro แอล อี ดี นะครับขนาดหนึ่งร้อยสิบนิ้วอ่าถ้าพูดถึง The Wall แล้วเนี่ย ในรุ่นที่เราเคยได้ยินมาประมาณสองร้อยกว่านิ้วใช่ไหมฮะก็โหใหญ่มากๆแล้วต้องต่อเป็นแผงหลายๆอันใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมาแบบคือเขาเรียกว่า prefabricate เลยคือว่า ทำมาสำเร็จรูปเลยอะนะครับไม่ต้องไปต่อแผงอะไร modular อะไรให้ยุ่งยากแล้วนะครับผม และก็ที่บอกมีขนาดหนึ่งร้อยสิบนิ้วนะครับผม สามารถนะครับผมรับชมภาพเนี่ยโห resolution โฟร์ เค นะครับผมแปดล้านเมกะพิกเซลนะแล้วตัว หลอดเนี่ยมีขนาดเล็กมากๆนะครับผมใช้งานได้ถึง หนึ่งแสน ชั่วโมงอ่ะคุณผู้ชมหรือถ้าคิดเป็นระยะเวลาเนี่ยสิบปีนะครับผมก็อยู่ยาวๆไปเลยนะครับสำหรับจอ Micro แอล อี ดี นี้นะครับผมนอกจากนั้นนะฮะความพิเศษอีกอย่างนะครับมันยังสามารถแบ่งหน้าจอเป็นสี่จอได้อ่าจากจอใหญ่หนึ่งร้อยสิบนิ้วใช่ไหมแบ่งเป็นสี่ช่องได้นะครับเผื่อจะคนนึงจะดูหนังคนนึงจะเล่นเกมฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถแบ่งเป็นจอขนาดห้าสิบห้านิ้วได้อ่าสี่จอเลยนะครับ นอกจากนั้นนะฮะโหสเปคนี่เขาบอกไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมก็คือเป็นระบบเสียงกันบ้างนะระบบเสียงเนี่ย ปกติแล้วถ้าเราซื้อทีวีมาแล้วอยากดูหนังต่างๆเราก็ต้องแหมคิดคิดหนักนะจะเลือกเอ่อ speaker ตัวไหนดีนะฮะจะได้ระบบ surround อะไรต่างๆนะ ห้าจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่ง อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะฮะคือมาพร้อม built in เลยนะฮะ speaker เนี่ยระบบลำโพงเนี่ย ห้าจุดหนึ่ง อยู่ข้างในแล้วคือคุณซื้อจอตัวเดียวเนี่ยนะ คุณไม่ต้องซื้อลำโพงอะไรเลยมันมีระบบของมันเป็น ห้าจุดหนึ่ง อยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรูปหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมนะนี่ ความ Luxury ของมันนะครับผมอย่างที่บอกว่าเจ้าจอตัวนี้ หลักๆแล้วอ่ะเมื่อก่อนเนี้ยเขาไว้สำหรับออกงานต่างๆนะงานอ่าเป็น The Wall เริ่มจาก Professional ใช่ไหมฮะพอระยะหลังเนี่ยก็มาที่ The Wall Luxury ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ตลาด Luxury แล้วและล่าสุดเนี่ยที่เขาเพิ่งประกาศไปเนี่ยนะครับก็เป็นยังไม่มีชื่อนะแต่เป็นจอขนาดหนึ่งร้อยสิบนิ้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับผมก็มีขนาดเล็กลงมาแต่ว่าเล็กก็จริงนะแต่ถ้าเอามาวางไว้ในบ้านเนี่ยมันดูใหญ่ไปเลยเป็นบอไปเลยนะครับผมขนาดหนึ่งร้อยสิบนิ้ว ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆนะครับว่าอีกหน่อยเนี่ยนะจากหนึ่งร้อยสิบนิ้วเนี่ยมันอาจจะ ย่อลงมานะฮะสำหรับ Home Use อย่างแท้จริงนะครับผมแต่ถ้าดูอย่างเงี้ยดูตรงเนี้ยนะโอ้โหก็นี่นั่งห่างจากจอได้เยอะพอสมควรเลยนะเวลามีแขกมาบ้านนะฮะหรือว่าเป็นห้องแบบว่าเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ two double layer นะครับผมมีแบบว่าโถงอยู่กว้างๆมีชั้นลอยอะไรอย่างเงี้ยในคอนโดประเภทแบบว่า เป็นเพนท์เฮาส์นะฮะก็ดูแบบว่าโหหรูหรามากเลยนะครับนอกจากนั้นครับผมตัวสเปคนะครับผม เพิ่มเติมเนี่ยฟีเจอร์เนี่ยรองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ รองรับ โฟร์ เค Gaming นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ ส่วนเรื่องของราคานะครับผมแหมก็ระดับ Micro แอล อี ดี แล้วนะฮะคือ จอเนี่ยมันจะไล่มาให้คุณผู้ชมจาก แอล อี ดี นะฮะทั่วไปนะครับแล้วก็เริ่มมาเป็น พรีเมียม แอล อี ดี ก็อย่างเช่น จะเป็นในส่วนของ คิว แอล อี ดี นะครับ Quantum Dot นะหรือว่า Nano Cell แล้วก็ไล่มาที่ โอ แอล อี ดี นะครับผมและตอนนี้นะฮะที่บอกเลยว่า โอ แอล อี ดี เนี่ยมีสั่นสะเทือนแน่ๆนะฮะก็คือเจ้าตัวนี้แหละฮะ Micro แอล อี ดี แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย Micro แอล อี ดี เนี่ยราคาก็ แพงเหมือนกันนะฮะถือว่าสูงมากๆนะฮะราคาเนี่ยนะเปิดตัวเขาบอกว่าจะเริ่มขาย เอ่อจะเริ่มออกมาเนี่ยในปีหน้าแล้วในช่วงไตรมาสแรกนะ quarter แรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมแหมก็ใครสนใจเนี่ยตอนนี้เขาเปิดให้จับจองกันอยู่นะฮะราคา อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์นะคุณผู้ชมนะ ไม่ใช่บาทนะตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณสี่ล้านหกนะครับแหมนะก็ถือว่าถูกกว่าถูกกว่า The Wall Luxury มานะฮะประมาณ สองเท่ากว่าๆนะครับเพราะว่า The Wall Luxury เนี่ยเท่าที่เคยเห็นมาก็สิบสามล้านกว่าใช่ไหม อ่านะตัวนี้เนี่ย สี่จุดหก ล้านนะฮะก็ขนาดเล็กลงมานิดนึงนะครับแต่ยังถือว่าขนาดใหญ่มากๆถ้าเทียบกับจอจอ โอ แอล อี ดี นะครับผมอ่ะพอพูดถึงเรื่องของจอไปแล้ว มาพูดถึงในส่วนของ production กันบ้างนะครับผม ล่าสุดเนี่ยนะคุณผู้ชมใครดู Netflix นะครับผม คุณผู้ชมสังเกตไหมว่าภาพเขาออกมาคุณภาพค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมส่วนหนึ่งเลยเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็มาจากการถ่ายทำเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องนะครับที่ Netflix อนุญาตให้ใช้ถ่ายทำได้นะเอาไปลงใน Netflix เนี่ย มีเพียงบางรุ่นเท่านั้นนะไม่ใช่ว่าจะใช้อะไรก็ได้นะและต้องใช้กล้องรุ่นที่เขา recommend เนี่ยนะมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทั้งหมดของหนังนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นหนังเรื่องหนึ่งประมาณสองชั่วโมงใช่ไหมเกินชั่วโมงครึ่งอ่ะเกินเกือบชั่วโมง สี่สิบห้าสิบ นาทีอ่ะ ต้องมี ถูกถ่ายทำด้วยกล้องที่เขาบอกไว้เท่านั้นอ่าคือล็อกมาเลยว่าต้องเป็นกล้องประเภทนี้ประเภทนี้นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายๆยี่ห้อด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Sony นะครับผมพานานะฮะหรือว่ากล้องอะไรก็แล้วแต่ แต่ที่น่าสนใจคืออะไรไหมครับคุณผู้ชมกล้องต่างๆเนี่ยมันมีราคาค่อนข้างสูงเพราะเป็นระดับถ่ายทำใช่ไหมแล้วยิ่งเป็น โฟร์ เค Original ด้วยนะคือ Netflix ก็จะมี Netflix ที่เป็น Full เอช ดี กับ โฟร์ เค ใช่ไหมฮะถ้าเป็น โฟร์ เค เนี่ย requirement ค่อนข้างสูงราคากล้องเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับแต่ล่าสุดครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องตัวนี้นะครับผม ตัวแบบนี้เล็กๆนะฮะ เรียกว่าสี่เหลี่ยมปุ๊กลุกน่ารักน่ารักสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเพิ่งได้รับการยืนยันนะฮะการ approve มาจาก Netflix นะครับว่าสามารถที่จะใช้ถ่ายทำหนังนะฮะ Netflix โฟร์ เค Original ได้ และก็จัดเป็นกล้องที่ราคาถูกที่สุดเลยนะที่คุณจะสามารถ meet requirement นี้ได้นะคือสามารถที่จะถ่ายทำ โฟร์ เค ได้นะครับผม Netflix เนี่ยเขามองอย่างนี้ครับผมว่าสเปคต่างๆเนี่ยต้องตอบโจทย์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำต่างๆคือรูปร่างรูปทรงเนี่ยนะมันก็กระทัดรัดนะครับน้ำหนักเบาแล้วก็เหมาะสำหรับ live streaming แล้วก็ถ่ายทำหนังแบบ professional แต่จะให้ดูสเปคนิดนึงนะครับผมอ่านี่นะครับสเปคของเขาไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับเป็นเซนเซอร์ Micro Four Thirds นะครับ เอ็ม โอ เอส Sensor นะครับผมให้ความละเอียดที่ สิบจุดสอง ล้านพิกเซลนะครับผมตัวเลนส์เมาส์เนี่ยเป็นแบบ เอ็ม เอฟ ที ยังรองรับระบบ Anamorphic นะครับผม Video Support ระบบนี้คืออะไรครับ คุณผู้ชมเคยสังเกตหนังบางเรื่องไหมฮะที่โอ้โหภาพมันค่อนข้างจะแบบ wide angle แล้วแบบดูแบบดูแบบเหมือนถูกยืดออกมานิดนึง แต่ว่าสัดส่วนมันยังได้อยู่นะ คือระบบเนี้ยเวลาคุณไปถ่ายภาพเนี่ย คุณถ่ายปั๊บเนี่ยมันจะถูกบีบออกมาก่อนนะครับ อารมณ์ง่ายๆนะเหมือนโรตีนะตอนแรกๆมันจะถูกบีบอยู่ใช่ไหมพอตอนหลังเนี่ยนะพอมันเอาไปประมวลผลอะไรเรียบร้อยเนี่ยออกมาเนี่ยมันจะถูกขยายขึ้น เพื่อที่จะตอบรับนะครับ รองรับจอแบบโรงหนังเลยนะที่เราดูในโรงหนัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะการถ่ายทำเนี่ยนะตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับผมนอกจากนั้นนะครับผมยังสามารถ record ภาพนะครับผม โฟร์ เค เนี่ยที่ หกสิบ เฟรม per second ก็เหมาะสำหรับหนังต่างๆที่มีความเคลื่อนไหวสูงนะครับผมก็เฟรมเนี่ยค่อนข้างละเอียดรวมถึงเรื่องของ slow motion ด้วย อีกเรื่องหนึ่งเลยที่ Netflix เขาคำนึงถึงก็คือเรื่องของ lighting หรือเรื่องของแสงนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยมี dynamic range ที่ค่อนข้างกว้างค่อนข้างสูงนะครับผมเป็น สิบสาม stop สำหรับการถ่ายภาพแบบ เอช ดี อาร์ ยังมีระบบ Dual Native ไอ เอส โอ เพื่อลด noise ต่างๆนะครับผมเวลาเราใช้เรื่องแสงเนี่ยนะบางทีมันมี noise มารบกวนใช่ไหมฮะแล้วก็ยังสามารถเพิ่มในส่วนของ dynamic range ได้นะครับทีนี้ถามว่า dynamic range เนี่ยมันจำเป็นอย่างไรมันสำคัญอย่างไรต่อการถ่ายหนังเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเวลาตาคนเราเห็นเนี่ยนะถ้ามันมืดแค่ไหนเนี่ยนะมันค่อนข้างที่จะเห็นแบบได้ชัดเจนใช่ไหมสว่างแค่ไหนก็เห็น สมมุติมีคนยืนอยู่ใช่ไหมมีคนยืนอยู่แล้วมีแล้วมีอะไรย้อนแสงมาเนี่ยถ้าตามนุษย์เราเนี่ยก็ยังเห็นใช่ไหมครับว่าโอ้มีคนยืนอยู่นะ เห็น detail ต่างๆนะแล้วก็มีแสงข้างหลังก็จะไม่กลบข้างหน้าเกินไป อันนี้คือสิ่งที่ตาเราเห็น แต่ว่าสิ่งที่กล้องเห็นน่ะถ้าเป็นกล้องทั่วไปเนี่ยมันก็จะดูแบบโอ้โหบางทีถ่ายย้อนแสงนี่หน้ามืดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมเวลาดูหนังต่างๆเนี่ยมันจะมีซีนที่แบบว่าอาจจะต้องย้อนแสงหรืออาจจะต้องใช้แบบอยู่ในที่มืดอยู่ในที่สว่างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องของ dynamic range หรือช่วงความกว้างของแสงสว่างต่างๆเนี่ยค่อนข้างจำเป็นมากๆนะครับและตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะก็คือเรื่องของสีนั่นเองนะครับผมสีเนี่ยตัวนี้เป็นแบบ รองรับเนี่ยสิบบิตนะครับผมถามว่า สิบ บิตเนี่ยรองรับสีต่างๆกี่สีนะเป็นพันล้านเฉดสีเลยคุณผู้ชมนะระบบจัดเก็บสีแบบสี่สองสองธรรมดาทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสี่สองศูนย์ แต่ถ้าจะให้ perfect เลยเนี่ยคือแบบว่าเห็นสีทุกพิกเซลเลยโหเป็นละเอียดมากๆเลยเนี่ยคือสี่สี่สี่แต่ถามว่าสี่สี่สี่เนี่ยมันละเอียดจริงๆแต่ตาคนเราเนี่ยบางทีมันไม่ต้องไปละเอียดมากขนาดนั้นนะครับผม ส่วนใหญ่เขาหนังทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้สี่สองศูนย์ก็โอเคละนะฮะในระดับหนึ่งก็อ่าบางทีพิกเซลมันอาจจะไม่ต้องมีสีแบบเป๊ะๆทุกอันก็ได้มันอาจจะ copy นะฮะคล้ายๆ copy paste อ่ะ copy จากอีกช่องพิกเซลหนึ่งที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมาทำได้เพราะฉะนั้นเวลาซูมออกมาเยอะๆเนี่ยตาเราก็ยังเห็นเป็นสีเดียวกันอยู่ดีนะครับก็ไม่แตกต่างอะไรมากแต่เพื่อความ หลากหลายของสีสมมุติ คุณผู้ชมถ่ายภาพมาหนึ่งมีดอกกุหลาบมีสีเขียวสีแดงสีฟ้าสีมันตัดกันไปหมดเลยอ่ะมีทั้งอ่อนมีทั้งเข้มมีทั้งโทนหลายโทนอ่ะ เรื่องนี้สำคัญเวลาที่จะเอาไปออกหน้าจอเนี่ยบางทีเนี่ยถ้ามันไม่ใช่อ่าสี่สี่สี่เนี่ยมันก็จะดูแบบว่ามันเห็นน่ะตรงเหลื่อมๆมันจะเห็นสีอยู่ว่าเอ๊ะมันมันจะแดงก็ไม่แดงมันจะเขียวก็ไม่เขียวมันดูแบบ หม่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นระบบสี่สองสองนะครับผมที่เขาเอามาใส่ในตัว กล้องตัวนี้ที่มีอยู่ในกล้องตัวนี้นะครับผมมันสามารถที่จะทำให้ ภาพต่างๆที่คุณออกมามองออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะสื่ออารมณ์เหมาะสำหรับ colorist หรือว่านักตกแต่งสีอ่าเวลาดูหนังมันจะมีคนที่ ควบคุมในเรื่องของสีโดยเฉพาะใช่ไหมฮะ นอกจากนั้นยังเหมาะกับ green screen เพราะอะไรครับเพราะ green screen เนี่ยถ้ามันไม่เนียนจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมยังเห็นอยู่ระหว่างสีเขียวที่มันตัดกับสีเสื้อผ้าของคุณนะฮะสีเสื้อผ้าอย่างสีดำสีดำสีแดงอะไรต่างๆนะฮะถ้าคุณไปยืนอยู่บน green screen เนี่ยหรือสีเขียวเนี่ย ถ้า ภาพเนี่ยมันเป็นแบบสี่สองศูนย์เนี่ยการจัดเก็บสีเนี่ยมันยังเห็นแบบเหมือนมีอะไรเหลื่อมๆอยู่นะครับผมอ่ะนะนอกจากนั้นแล้วนะฮะสเปคเพิ่มเติมนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไปด้วยนะฮะเชื่อมต่อได้เลยบลูทูธ Wi-Fi เลยนะฮะ กับมือถือได้กับอุปกรณ์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตต่างๆถือว่าโอ้โหนี่กล้องตัวนี้เนี่ยนะใช้สตรีมมิ่งก็ได้นะฮะแล้วก็ใช้สำหรับถ่ายทำหนังได้ค่อนข้างที่จะโอ้โหตอบโจทย์จริงๆเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะเดี๋ยวให้ดูรูปกันอีกทีนะเห็นตัวเล็กๆกันแบบนี้นะฮะแต่ว่า มันเอาไปใช้งานได้หลากหลายจริงๆอืมโอ้โหนี่ให้ดูอีกที รองรับนะ การใช้งานนะฮะกับโดรนนะเพราะมีน้ำหนักเบามากเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง ปอนด์เท่านั้นนะครับมีระบบระบายความร้อนนะครับผมแล้วก็ขนาดเนี่ยนะ เพียงแค่สี่ตารางนิ้วเท่านั้นโหเล็กมากๆเลยนะอันนี้คือเฉพาะตัวกล้องนะแล้วก็ยังมี Dual เอส ดี card slot มาด้วยนะครับผมพูดถึงเรื่องของทีวีไปแล้วพูดถึงเรื่องของกล้องไปแล้วนะครับผม อีกอย่างเลยนะที่หลายๆคนเนี่ยชอบกันมากๆก็คือลำโพงพกพานั่นเองลำโพงพกพาตัวนี้เนี่ย เป็นแบรนด์จากอินเดียอ่าปกติเราได้ยินของจีนของสหรัฐใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะของอินเดียกำลังมาแรงเลยจริงๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับมีชื่อว่า Twinbot สองลำโพงพกพาบวกกับ EarPod หูฟังแบบ True Wireless เนี่ยนะอยู่ในตัวเดียวกัน เป็นของอินเดียนะของจากแบรนด์ iGear ก็คือ ไอ จี อี เอ อาร์ เนี่ยนะไม่ธรรมดาเลยจริงๆเพราะปกติคุณซื้อลำโพงพกพาใช่ไหมคุณก็จะซื้อแค่ตัวลำโพงอ่ะซื้อหูฟัง True Wireless ก็จะซื้อแค่หูฟัง แต่เนี่ยมี two in one นะครับแล้วเวลาใช้งานเนี่ยนะคุณแค่ twist มันนะแค่เปิดปิดมันอะนะ เห็นไหมฮะนี่พอคุณผู้ชมใช้เสร็จปุ๊บปิดปุ๊บมันก็จะถูกเก็บไว้ละนอกจากนั้นเนี่ยคุณยังผู้ชมยังสามารถที่จะชาร์จตัวเจ้าหูฟังเนี่ย กับตัวลำโพงพกพาได้เลยอ่ะโอ้เจ๋งไหมล่ะคุณผู้ชม สามารถใช้งานนะฮะได้นานสุดเนี่ยนะถ้าสำหรับตัว speaker คือตัวลำโพงเนี่ยใช้ได้ห้าชั่วโมงเลยส่วนหูฟังเนี่ยนะใช้ได้สามชั่วโมงตอบสนองเนี่ยเก้าสิบถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นะแล้วก็รองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เออเท่ากับเขาสินะแบรนด์อินเดียเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผม Twist Open ได้ได้ด้วยนะกำลังของตัวลำโพงเนี่ยอยู่ที่สามวัตต์นะครับผมคุณผู้ชมนะแต่ลำโพงเล็กขนาดนี้เนี่ยขนาดเนี้ยก็ถือว่า เป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะให้ Impact ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะเพราะมันขนาดนิดเดียวเองเห็นไหมมันอยู่บนมือนะแล้วยังมีหูฟังแถมมาให้อีกนะโอ้ ผมอยากได้เลยคุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับอยากจับจองนะครับราคาในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเนี่ยนะของ iGear อยู่ที่ สี่พัน รูปี ถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยนะคิดเป็นรูเดือนนะฮะถ้าคิดเป็นเงินไทยนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าได้ทั้งตัวลำโพงพกพาแล้วก็ได้ทั้งหูฟังไปฟังเพราะๆกันไปชาร์จไปด้วยนะเขาบอกว่าชาร์จได้สูงสุดเนี่ยนะสำหรับหูฟังเนี่ยนะแค่แปะไว้ชาร์จนะฮะ ชาร์จได้สามครั้งเลยนะ ไม่ธรรมดาจริงๆครับจากอินเดียนะฮะ รายการเราก็หลากหลายนะฮะมีทุกแบรนด์นะฮะจากทั่วมุมโลกกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะอ่ะฝากร้านกันหน่อยนะครับใครสนใจนะครับสินค้า ไอ ที นะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีกล้องต่างๆนะครับลำโพงพกพานะครับหลากหลายแบรนด์เลยนะครับ และก็ที่สำคัญเนี่ยนะมีหน้าร้านมีของพร้อมนะครับแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะอย่าลืมนะครับผมมากด follow เราด้วยนะฮะ ที่เพจ เอ วี Value นะครับหรือว่าใน YouTube เนี่ยก็ subscribe กันด้วยร้านเรานะฮะอยู่ที่ เดอะมอลล์บางกะปิ ชั้น หนึ่ง เดินออกมาจากลานจอดรถปั๊บนะฮะเจอโซน Department Store ออกมาปุ๊บเลี้ยวขวาเจอเลยนะครับผมก็ใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะไปเช็คราคาไปสอบถามได้นะครับผมก็เปิดทุกวันนะครับ เดอะมอลล์บางกะปิตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มและทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการเอาไหมอัปเดตในวันอาทิตย์นี้นะครับผมแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีเรื่องอะไรมาอัปเดตกันอีกเนี่ยอย่าลืมติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ